สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเที่ยว พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจืดของเขื่อนป่าสักนะคะ อันนี้ปลาแรดนะคะ ปลาแรดเผือก นี่ค่ะ เวลามาเที่ยวเขื่อนป่าสักอย่าลืมแวะเข้ามาชมนะคะ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจืดค่ะ สัตว์น้ำค่ะมีหลายพันธุ์ค่ะ คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ